สวัสดีครับวันนี้โอ้แชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับรถที่เราขายอยู่บ่อยๆครับเป็น Mercedes-Benz เปิดประทุนที่จับต้องได้คันนี้ทีเด็ดครับราคาไม่แพง สำหรับคันนี้ครับเป็น Mercedes-Benz SLK 200 R172 ครับเป็นรุ่นยอดนิยมที่ราคาปรับขึ้นค่อนข้างเยอะเพื่อย้อนกลับไปปี 2 ปีที่แล้วนะฮะและราคาแข็งมากๆครับอันนี้คือรุ่น SLK 200 R172 ครับ AMG รอบคันครับคันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งแต่หลายๆคนชอบบอกว่าเป็นข้อเสียครับมันไม่ใช่หลังคาแก้วแต่สำหรับผมบอกเลยว่าไม่ร้อนไม่ต้องกลัวหลังคาแตกด้วยคันนี้สนนราคาที่เราเปิดครับตัวรถปี 2011 ครับเปิดเพียง 1,390,000 บาทถูกที่สุดในตลาดครับสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับกันชนหน้า AMG ล้อแม็ก OZ มีริ้วรอยเดี๋ยวจากการเก็บสีให้ใหม่หมดครับเบรก AMG ครับคู่นี้เป็นแสนนะฮะรถเนี่ยสเกิร์ตข้างเป็น AMG กันชนหลังเป็น AMG wing หลังเป็น AMG ครับเปิดมาในภายในฮะภายในนี้พิมพ์นิยมครับส่วนใหญ่เขาจะได้ขาวเบาะแดงดำเบาะแดงมีลูกค้าสั่งบอลเบาะแดงครับวันนี้มีมาแล้วทำไมยังไม่มาจองครับแต่ซอกในเนี่ยเดิมจากโรงงานนะฮะหัวน็อตไม่มีการแกะเลยนะฮะพวงมาลัย multifunction เลขไมล์อยู่ที่แสนโลนะฮะเกียร์ออโต้ครบหมดครับรถคันนี้สวยจัดครับ signature ของ Mercedes-Benz SLK นะฮะคือหลังคาแข็งเปิดประทุนครับคันนี้ให้มาพร้อมเลยแล้วก็ได้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ครบเซ็ตครับส่วนด้านหลังครับท่อเสีย AMG ออก 4 ท่อครับแล้วก็กันชนหลังมี diffuser เดิมจากโรงงานเป็น AMG ครบหมดครับเปิดฝาท้ายมาซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสัมภาระเดิมจากโรงงานครบหมดครับสวยๆใสๆครับสำหรับคนที่อยากจะได้ SLK คันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องก่อนว่าเป็นยังไงฮะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันฮะเปิดฝาโปร่งมาครับเดี๋ยวเรามา checklist กันดีกว่าครับเครื่องเดิมจากโรงงานครับฝาโปร่งไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คครับและที่สำคัญคันนี้รถศูนย์มีมอกครบหมดเครื่องฝาล่องครับรถซอกในเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมแล้วสภาพสวยแล้วเครื่องนะฮะสภาพใหม่กริบนะฮะไม่มีการแบบแตกหรือยุ่ยของตัวท่อยางต่างๆนะฮะซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ Mercedes-Benz SLK คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่หา Benz SLK อยู่เพราะว่าราคาที่เราเปิดนะฮะปี 11 ราคา 1,390,000 บาทถูกที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ 1.3 ล้านเอางี้ดีกว่าใช้เงินดาวน์ประมาณแสนกว่าบาทในการออกรถครับสนใจนะฮะผมบอกเลยว่ามี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆพร้อมสไลด์ on ฟรี 24 ชั่วโมงและการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณจะดีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วอยากจะจับจองออนไลน์นะฮะ 0852504444 Line Official ของ Showroom @300_garagelife มีด้านหน้านะฮะวินวอนแฟนคลับครับฝากกด like and share ที่สำคัญครับกด Subscribe ให้กับ 300 Garagelife Showroom Channel วันนี้หน่อยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจเราด้วยยอด sub เรามากขึ้นเราก็เหมือนกับแรงขับเคลื่อนที่ดีสำหรับในการทำ YouTube นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนด้วยสำหรับผมแชมป์300 ไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมครับ SLK คันนี้ราคาไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะฮะสภาพดีด้วยรีบด่วนนะครับมีคันนี้คันเดียวครับ